ปามเล็กนะครับเพชรเชียงรุ่ง อ้าวแล้วครับมวยคู่นี้คู่ที่10เอกคนนี้นี่โอ้โหดูครับเพชรรุ่ง แรงมาเซ เพชรรุ่ง S.G.ยิม คำตอบสุดท้ายนี่จะเจอกันนี่ฝั่งไหนแล้วครับ โอ้โหดูครับลีลานี่เดินชนก็ชื่อก็บอกว่าเดินชนเขาบอกว่าถอยหลังไม่เป็นนี่ซ้ายเลยครับเดินชน แต่ว่า วันนี้นี่เพชรรุ่งเนี่ยกับแรงมาเซ โอ้โหแข้งนี่เขาบอกว่าหนักเลยกันครับ นี่ แรงมาเซนี่ เขาบอกว่า บางครั้งนี่ ดูครับรักก็เอาเมาก็ชอบ ดูนี่เชิงมวยนี่เหลือหลายครับดูครับเชิงมวยนี่เหมือนกับชัดชัยแข่งสีทองครับเดี๋ยวดูมาชกมวยแบบนี้นี่ลีลา โอ้โหดูครับแข้งซ้าย เดินชน นี่ฝีมือเลยครับวันนี้ดูครับ
ยืนดีๆยืนดีๆยืนสวยยืนสวย
แบบนี้ครับ
ไม่ต้องแหงมาดิ
โอ้โห ใครจะสร้างผลงานได้ดีเลยครับ เหลี่ยมมวยใครจะดี จังหวะเป็นของใคร หรือว่าถีบครับทางด้านของ
ยืนสวยยืนสวยคิกออกก่อนดิออกคิกออกก่อน
โอ้โหเพชรรุ่ง นี่ที่เสียงเตะขวาโอ้โหดูครับซ้ายครับ แม่โอ้โหฮุกซ้ายนี่ โอ้ยชัดไม่ชัดเท่านั้นนะครับตอนนี้ โอ้โห แต่ว่าเดินชนความเข้าไปรวบนะครับ
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยก่อนไปเรื่อยก่อน
เดี๋ยวมวยคู่ต่อไปจะตัวนะครับพรศักดิ์S.G.ยิมกับปาปามเล็กมายืนรอเลยนะครับ มายืนโอ้โหซ้ายเดินชน
แน่นอนแน่นอนแน่นอนเลือกเอาดีๆเลือกเอาดีๆ
โอ้โหวันนี้นี่โอ้โห
ไม่ต้องล้นดิไม่ต้องล้นนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
แม่เกมวันนี้ สร้างสรรค์แล้วครับสร้างสรรค์แล้วครับ
นิ่งไว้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 
โอ้โห ดู ดู ตีเดินชน
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
อะไรครับแต่ว่าทางด้านของ เพชรรุ่ง เดินนะครับเดินชนตี แม่คีบ
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
แต่ว่ารวบตีเพชรรุ่งตี เอาละครับมวยเข่าเลยครับตอนนี้นี่แลกกันวงในนะครับ วงใน ดูครับเพชรรุ่งตี ตี มาเสียงเชียร์มาแล้วครับเดี๋ยวดูว่าใครจะเชียร์ได้ดังเลยครับมวยคู่นี้ตีโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วครับมาตี เพชรรุ่งก็ตีครับแลกเป็นแรกแล้วครับตอนนี้คุณทีผมทีมายังไงไปอย่างนั้นแล้วครับมายังไงไปอย่างนั้น เดี๋ยวเดินชนเดี๋ยวดูตี โอ้โห อยู่ที่ว่าใครจะเป็นจังหวะของใครนะครับ วันนี้นี่ถือว่าเป็นการวัดใจวัดชั้น เป็นการ พิสูจน์ที่พละกำลังนะครับ เป็นการพิสูจน์ที่การยืนระยะ
ชิงก่อนเลย
โอ้โห โอ้โห ป้า
เตะเตะอย่าถอย
โอ้โหดู ดู ดูดู
ตี
ครับป้า
อุ้ยแต่งตัวซ่าเฮ้ย
โอ้โห หมดยก